สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุมสุขคน วันนี้ขาไก่เมียกินพี่น้องเอ้ย เป็นว่าอยากกินไก่เนาะอยากกินปิ้งไก่อีกแล้วพี่น้อง จะจัดการ เป็นตัวหนึ่งเนาะ โตพอดีกินพี่น้องเอ้ย พอดีบ่อ่อนบ่แก่ ไก่กับพี่พี่พี่น้องที่เห็นตัดเนี่ย
นะ
ไก่เฮาไก่เฮาเองเนี่ยเนาะไก่เฮาเลี้ยงเอง จักหน่อยแม่น้ำขิงออกลูกนึงก็ เที่ยวกินเรื่อยๆนะ
กินแต่ไก่ อยู่หมอกำ
ว่าสิ กินได้แต่ไก่แน่เนาะอยู่กับ
แม่น ตอนน้องน้ำขิงยังเบิดไก่ไปเท่าไหร่ <laughs> มื้อละ ตัวหนึ่งได้สองมื้อสามมื้อ
วันนี้นี่อยู่ในสองแม่น้ำคิงพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตายต้องสองแม่น้ำคิง
มันเป็นลำปอดบ่จักตัวนี้
หืม
ลำปอดบ่จัก
เป็นหยัง โมนา
ว่ะ ลำธรรมดาเนาะ
อืม
คันลำปอดมันต้องลำเบิดโตเนาะ
อืมฉีดมันก็ดำอีก
อืม คันเป็นไก่ดำปอดหาบ้านเราสิแบบว่า เอาไว้ให้คนอยู่กรรมกินพี่น้องมันสิ บ่ผิดกรรมเนาะ
แม่นใช่ปะ
เออตามความเชื่อ
ก็จะก็ซื้อมาอะสัมันบ่เอิดไก่ลำบ่
<laughs> แม่นบ่ เอ้าเขาก็ให้กินแต่ไก่ดำปอดหั้นแหละ
ลำทั้งขาลำทั้งโตเลย
อืมนั่นแหละ
เออ
เขาเอิ้นว่าไก่ดำปอดลำฮอดปอด
ลำ ลำทั้งปอด
อืม
เครื่องนอกเครื่องในอิหยังก็ลำเบิดไก่
แม่น
กับกินบ่บ่ผิดกรรมอีหลีก็ซื้อมากินเถอะ
ก็บ่ผิด
เอามาเลี้ยงนำอีกพร้อมมาเลี้ยงไว้
อืม คันเป็นไก่อันนี้หั้นเราสิ ยังได้ลอกหนังลอกอันนี้ออกเบิดเดะ
ดอกใช่ปะ
ก็ลอกแต่ว่า เจ้าเฮ็ดให้ข้อยกินหั้นเดะ เจ้าลืมแล้วบ่ตอนข้อยอยู่กรรม เจ้าก็ลอกออกแต่ว่าตัวมันเป็นน้ำมันมัน เราสิเฮ็ดปิ้งกินเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เอาตัวเราสิปิ้งกันเฮ้ย
เอาอีหยังนะ
<laughs> เอาขามันแหละ
ข้าว
เออ จั่งซี้นหลาย แล้วก็เอาปีกมันนำ
ปีน้ำอีก
ปีกหลายหลายแหน่หิวข้าวตอนเช้า
อ้าวมีอะไรครับ
มีบ่ข้าวนี่เด้
แล้วไปกับมะเพราหน่อยหนึ่งพี่น้องเผาคนมันให้มันเชียมหอม หอมแซ่บแต่ว่าไก่ดาไก่บ้านเลี้ยงเองนี่
ไก่อันนี้เราสดๆเนาะ
อืม
ก็เปิดเพลงเสียงดังให้ ต้องเต้น
ปิ้ง ปิ้งพ่อว่าพ่อไอ้เนาะใช่ไหมเนาะ
ปิ้งหั้นบ่
เออ
เออสองขาก็พอแล้ว
กินเอง ข้าวเช้า กินข้าวบ่หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวสิตานให้ปิ้ง
เอือบแต่เกลือแล้วปิ้ง เราจะเฮ็ดกินกับ ตำหมากหุ่งพี่น้อง กินกับหมากกระถินอ่อน หุงข้าว นี่พี่น้องเอือบเรียบร้อย เอือบแต่เกลือเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ยเป็นตาหอมคัก เน้นๆ เยอะๆเลย <laughs> เอือบแต่เกลือแล้วก็แป้งนัวหน่อยหนึ่งพี่น้อง
เรียบร้อยเนาะ มันตำบักหุ่งทั้งปิ้งไก่โอ้
แนวแซ่บๆพี่น้อง เอานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แกเมียเอ่ยปากบอกว่าอยากกินไก่บ่นอนก็เปล่าบึบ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 เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไก่อยู่คอกเจ้าของนี่เนาะสำบาย แบบเนี้ย
มาพี่น้อง
ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
อาหารแซ่บ
ไป อ้าวกิ้ง เปิดปลาลูกกินข้าวสบายดีปลาลูกเดี๋ยวนี้
เว้าดีๆสิ
เออ มาดังๆลูก
สบายดีพ่อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
มาดังๆมาเริ่มปลาลูกกินข้าวเลย
ป๊าดแนวแซ่บ กับข้าวเหนียวร้อน
ไปดีพี่น้องมา
ๆอ่ะมามา
กินข้าวเช้าพี่น้อง
อ่ะ
ข้าวเหนียวเฮาอยู่ไสบ้างไส
วางโลดครับ
อื้อมาสิจ้ะ
อ่ะเอามา
เอาข้าวหุง
เป็นของลูกสาว
เห็นว่าใส่น้ำเห็นพอดีบ่
อ่ะ แข็ง
มันแข็งนะ
อืมพอดีแหละเป็นเม็ดงามเลย
อืม
แนวแซ่บมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจมอยาก
อาหารดีแต่เช้า
อ่ะกินเองลงเด้อ อ่ะมามา เจ้ากินแล้วบ่ข้าว ฮะ ยังก็กินเด้
เป็ดไก่ในคอกก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย อันแต่ว่า มัน บ่อยากหานขาปานใดพี่น้องเอ้ยบ่อยากหานเฮ็ดปานใด <laughs> มันแต่นาน
บ่ค่อยได้กิน <laughs> โดนๆกินเทื่อ
ๆโดนๆกินเทื่อเนาะ กินคุมื้อหลายก็ฆ่าคุมื้อหลายพี่น้องเนาะ
อืม
ใช่บ่
แซ่บบ่ลูก
หึ
แซ่บเนาะ อ่ะกินหลายๆเดี๋ยวแม่เอาตอนไก่ให้ กินไม่ไหวไผกินข้าวหลายเดี๋ยวแม่สิพาเข้าโรงเรียนไม่ไหว ข้าวใหญ่ทันเอื้อย
ในห้างเอือด
อืม
ทันเอื้อยโดยเอื้อยต้องนะเฮ้ยก็ไปโรงเรียนนำเอื้อยโดยเอื้อยต้องบัดนี้ ถ้าบ่กินข้าวก็นางใหญ่ อืม คือจะมานัวนัว
ก็จะไปยักไปผู้ใหญ่ใจใหญ่
แต่บักหุ่งอยู่ใต้ก็แจ่บเนาะ อ้าวตำเองก็บ่แซ่บอ่ะ
<laughs> คือข้อยตำบ่แซ่บอะจ้ะ
บ่แบบว่า อยู่ใต้เขามีมะกอกเนาะมีปูอีกเนาะ เครื่องมันครบหมดนะบอกบักเด่นอีหยัง
น้ำลายอีกเนาะ
อืม
กินดิล่ะมันมัน
อืมครับ
ฮะ
อืม
เอออยู่ดีแหละแม่ปลาไว้อยู่นี่แหละ กินข้าวแล้วตั้งใจกินข้าว กินข้าวแล้วจังเน้น เป็นหวัดได้น้องน้ำพิงอะ <laughs> อากาศเปลี่ยน โอ้ อ้าวเฮ้ยกินคำใหญ่ใช่ปะ ขันกินข้าวอ่ะ สวยหันกินข้าวหลายแน่น้องน้ำพิง หันข้าวเหนียวหันบ่ค่อยใส่ข้าว อีดาว่าจะเด็ดเทียบพ่อใหญ่บ่
อืม
ไอ้ดาว่าจะเด็ดเทียบพ่อใหญ่บ่
มาหน่อยก็ยังหน่อย
โน จะจะไปมาหน่อยมันตื่นหรอบ่ล่ะ
อืม
จะไปมันตื่นหรอบ่มาหน่อย
ยืน
ตื่นเช้ามาแต่เลิกๆพี่น้องเอ้ยไปเฮือนพ่อใหญ่ประมาณห้าโมงหกโมงก็ไปแล้ว บางมื้อว่าใจสว่างนะ เพิ่นก็ย่างไปเองเพิ่นเนาะ ไปเด่นอยู่เพิ่นติดมาหน่อยติดพ่อใหญ่
ไป ไปยาวไปก็อยากไปยาวไปกับพ่อใหญ่
อืมพ่อใหญ่มาเอาเจ้าของเขา มือก่อนจะย่างไปเองแม่นบ่ล่ะ
อ่ะ
เอารถเดี๋ยว จ้ะ
อืม อืม นั่งมันเลยจ้ะ
อืม นางมันนัวนี่
ครับเนาะ
น่ากินล่ะ
อ่า
กินสมใจเลยเด้อ
น่าเลยล่ะ หึโอ้ แหนเพิ่มบ่
อันนั้น
แหนเขาพอแหนอ้าว พี่เอาตัวนี้พี่ดุ เอาดุพี่แหน เอาบ่เบบี้แหนแหน ไปแหนจะได้ของพอแหนเดียว <laughs> เอา
มาพี่น้องจะได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ
เดี๋ยวสบายดีป้าลูกบ๊ายบาย
พบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีลูก
บ๊ายบายป้าลูก บายสบายดี <laughs>